สมาร์ทปลั๊ก หรือปลั๊กไฟพ่วงเพิ่มอเนกประสงค์ มีความโดดเด่นด้วยการเพิ่มฟังก์ชันการทำงาน และอุปกรณ์เสริมเข้ากับปลั๊กไฟพ่วงเพิ่มขึ้น เช่น โอเวอร์โหลดเบรกเกอร์ กล้อง เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ช่องชาร์จ ยู เอส บี ห้าโวลต์ ไฟฉุกเฉิน เอส ดี card และใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที ในการควบคุมการทำงาน ซึ่งจะทำให้ปลั๊กไฟพ่วงไม่ได้เป็นเพียงแค่อุปกรณ์ต่อพ่วงเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบธรรมดาเหมือนเดิมอีกต่อไป และยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานเป็นปลั๊กไฟอุตสาหกรรมได้อีกด้วย มีคุณสมบัติเด่นดังนี้ โอเวอร์โหลดเบรกเกอร์ ช่องชาร์จ ยู เอส บี หลอดไฟฉุกเฉิน สวิตช์หรี่ไฟ โหมดการทำงาน กล้อง เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว เอส ดี card กลุ่มเป้าหมายในการนำผลงานไปใช้ประโยชน์ หนึ่ง ภาครัฐ สอง ภาคเอกชน การผลิต สาม ภาคประชาชน สังคม ชุมชน ประโยชน์และคุณค่าของนวัตกรรม หนึ่ง เป็นการนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที มาประยุกต์ใช้งานที่เป็นประโยชน์ สอง ได้แนวทางในการพัฒนาและประยุกต์การใช้งานเทคโนโลยี ไอ โอ ที สาม ได้ต้นแบบสมาร์ทปลั๊กที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพและราคาถูก สี่ สามารถนำไปพัฒนาและผลิตในเชิงพาณิชย์ได้ ห้า ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ภายในประเทศ ลดการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ หก ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสำหรับกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพ